ก็ต้องกราบสวีดัสสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมนะกราบสวัสดี FC ทุกคนนะครับในช่องรองนะครับผมนะหรือว่าช่องแหลมสิงห์ไลฟ์นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับกระผมก็จะมาทำคลิปที่ทุกคนก็ถามกันบ่อยนะครับว่าตัวไหนควรแลกบ้างครับพี่ผมมีแต้มตัวไหนแลกได้บ้างตัวไหนไม่น่าแลกบ้างนะครับอ่ะก็สำหรับวันนี้ผมจะมาทำคลิปตอบให้แล้วกันนะครับทุกคนนะผมจะทำก็ตั้งแต่ A B C และไอคอนไปเลยนะครับผมนะแล้วก็ในสัปดาห์หน้า ยู ยู ที วาย จะมาอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะบอกเกินเกินนักเตะที่ ยู ยู ที วาย ที่ผมคิดว่าจะเป็นโอเวอร์เท่าไหร่ด้วยนะครับผมนะก็ ถ้าเอาของสัปดาห์แรกนะครับผมนะผู้ที่ได้เสนอชื่อ A นะครับถ้าสัปดาห์แรกตัวที่หน้าแรก เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับถ้าสลับผมผมมองว่าเป็นนิโควิลเลียมนะครับร่างร้อยสี่ร่างนี้นะครับผมนะจุดเด่นของเขาเลยคือซ้ายห้าขวาห้าและความเร็วให้มาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองและที่ดีไปมากกว่านั้นคือเรื่องตำแหน่งนะครับที่สามารถยืนได้ทั้ง แอล ดับเบิลยู นะครับ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม และ แอล เอ็ม นะครับคือครบทุกตำแหน่งเลยนะครับสำหรับนิโควิลเลียมสามร้อยแต้มนะครับผมว่าลงไปได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวต่อมานะครับผมนะโกเบลก็อย่างที่ทราบกันครับประตูมันเป็นตำแหน่งที่ราคาแพงนะครับกว่าจะหาตัวดีๆเล่นได้และโกเบลส่วนสูงก็จำไม่ผิดหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าๆอยู่แล้วนะครับผมนะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับซึ่งเล่นได้อยู่แล้วมีขว้างไกลนะครับสำหรับโกเบลเพราะฉะนั้นตัวนี้ สองร้อยแต้มสามารถเสียแต้มให้เขาได้นะครับผมนะแล้วก็ตัวต่อมาครับดิมาโชตัวนี้จุดเด่นของเขาคือเรื่องของพลังแฝงที่ให้มาครบนะครับแล้วก็สัดส่วนที่ไม่ได้แบบไอ้นี่มากนะครับไม่ได้แบบว่าเถอะทะนะครับความเร็วตอนเล่นในเกมถือว่าเร็วใช้ได้อยู่นะผมสำหรับดิมาโชนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ใช้เพียงแค่สองร้อยแต้มนะครับก็ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับสามารถแลกมาใช้ได้เลยนะครับแบ็กซ้ายนะครับการันตีนะครับตัวนี้เก่งแน่นอนนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับคาฮันโนกูนะครับหรือว่าสลังกาลูที่ผมเรียกนะครับตัวนี้ก็จุดเด่นของเขาคือหนึ่งร้อยแต้มและเป็น ซี ดี เอ็ม ที่ซ้ายห้าขวาห้านะครับแต่ปะทะจะไม่ได้ค่อยได้ดีมากนะนะครับเป็นตัวปะทะได้ไม่ค่อยดีเหมาะสำหรับที่คนจะไปเล่นแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นาโลนะครับพวก สี่ หนึ่ง สอง สอง ที่มีกลางเยอะๆ สี่ สาม สาม สี่ สอง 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 อะไรอย่างเงี้ยครับเหมาะนะครับสำหรับคาฮันโนกูนะครับก็จุดเด่นของเขาก็จะเป็นเนี่ยครับสี่ดาวด้วยนะครับผมนะซ้ายห้าขวาห้านะครับเป็นตัว มันไม่ใช่กลางรับจ๋ามันคือแดนกลางนะครับที่โดนเปลี่ยนให้มาเป็นกลางรับเออประมาณนั้นน่ะนะครับถ้าถ้าจะเอาอธิบายแบบง่ายๆเนาะนะครับ ค่าพลังแฝงก็ถือว่าดีเลยนะครับผมนะแต่ก็อย่างว่ามันมันมันเหมาะกับการเป็นกองกลางไม่ได้เหมาะกับการเป็นกลางรับอะไรอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นควรถ้าใครจะเล่นคาฮาโนกูควรที่จะมีแดนกลางเยอะๆนะครับแล้วมาเป็นกลางรับได้นะครับผมนะหรือว่าเป็นแผนกลางรับคู่อย่างเงี้ยเราต้องการให้ตัวนี้เป็นตัวบุกได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าใช้เพียงแค่หนึ่งร้อยแต้มนะครับแต่ถ้าในส่วนของเนี่ยครับพวกหกร้อยแต้มสามร้อยแต้มหน้าแรกไหมสองตัวนี้ผมมองว่ายังไม่น่าแลกเพราะอะไรนะครับเวอร์จิลฟานไดเป็นอย่างที่แน่ชัดครับผมมองว่าตัวนี้มีโอกาสที่เป็น over ร้อยหก ร้อยเจ็ดผมคิดว่าร้อยเจ็ดแหละนะครับในตอนของ UTOTY นะครับและหกร้อยแต้มผมมองว่าแพงเกินไปนะครับเพราะว่ามันยังมีตัวที่มีมีตัวที่แบบดีเท่าๆกันนะครับแต่แต้มใช้น้อยกว่านี้อยู่นะครับก็สำหรับในส่วนของสัปดาห์ A ก็มีอยู่เพียงแค่สามตัวสี่ตัวที่ผมมองว่าคุ้มนะครับนั่นก็คือนิโควิลเลียมดิมาโชโกเบลและคาฮานโนกูนะครับสามตัวนี้นะครับและสัปดาห์ต่อไปครับสัปดาห์ B นะครับหรือว่าผู้ที่ได้เสนอชื่อ B นะครับอันนี้เนี่ยตัวที่หน้าแรกตัวแรกเลยนะครับนั่นก็คือนี่ครับซาลิบานะครับทำไมผมถึงให้ซาลิบานะครับก็จุดเด่นของเขาเลยคือส่วนสูงและความเร็วนะครับตัวนี้แหละที่ผมบอกว่าทำไมถึงไม่ต้องไปแลกฟานไดเพราะว่าเรามีซาลิบาให้แลกอยู่และใช้ประหยัดกว่าแต้มถึงหนึ่งเท่าเลยเพราะว่าฟานไดใช้หกร้อยตัวนี้ใช้อยู่แค่สามร้อยนะครับผมนะนะครับแล้วก็ส่วนสูงความเร็วไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากและซาลิบาเป็นกองหลังสไตล์คล้ายๆกับฟานไดเลยนะครับผมนะก็คือสไตล์เช็คล้ำหน้าดักบอลไม่ได้เข้าพวดอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นซาลิบาเป็นตัวที่น่าแลกนะครับมากกว่าฟานไดนะครับผมก็เลยเชียร์ว่าถ้าคุณจะแลกคุณมาแลกเป็นซาลิบาได้นะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมนะอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือโรดี้นะครับตัวนี้มันก็ใช้ประหยัดนะครับมันใช้แค่สามร้อยแต้มนะครับเป็นตัวร้อยห้าและทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่าโรดี้ เอ ไอ มันดีขนาดไหนนะครับผมนะก็แทบจะบอกได้เลยว่าตึงเปี้ยแหละนะครับสำหรับ เอ ไอ ของโรดี้นะครับเป็นตัวที่ได้ทั้งรุกได้ทั้งรับนะครับ แบบเล่นได้ทั้งแบบเปลี่ยนเปลี่ยนพลิกแพลงได้เสมอนะครับสำหรับโรดี้เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าเป็นตัวที่เอามาไว้เล่นเอาไว้สกัดดีมากๆนะสำหรับโรดี้นะสำหรับตัวนี้นะครับกลางรับเอาง่ายๆว่าเอาไปเล่นกับคาฮาโนกูอ่ะคู่กันแจ่มเลยนะครับก็คือโรดี้กับคาฮาโนกูใช้สี่ร้อยแต้มได้กลางรับตึงๆสองตัวนะครับและตัวต่อมาครับหน้าแรกที่สุดในสัปดาห์นี้นั่นก็คือตีซอนฮึงมินนะครับตัวนี้นะครับจุดเด่นเลยคือค่าพลังหนึ่งร้อยสามและใช้แต้มแรกแค่หนึ่งร้อยแต้มนะครับหนึ่งร้อยโทเค็นความเร็วให้มาถึงหนึ่งร้อยสิบห้านะครับซ้ายห้าขวาห้าอยู่แล้วครับซอนฮึงมินนะครับพลังแฝงก็มียิงไกลและมียิงปั่นโค้งเพราะฉะนั้นดีอยู่แล้วครับนะครับการยิงก็หนึ่งร้อยแปดก็ถือว่าคมเลยนะผมนะแล้วก็นอกนั้นไม่ได้โดนไม่รู้สึกว่าโดน nerf อะไรค่าพลังงานก็ ปกติซอนซอนจะชอบห้าดาวนะแต่เหลือสี่ดาวครึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับผมนะค่าพลังข้างในก็ถือว่าดีจัดๆเลยนะครับก็เป็นตัว แอล ดับเบิลยู ที่น่าแลกที่สุดแล้วแหละในกิจนี้นะครับผมนะนะครับเพราะว่ามันใช้เพียงแค่หนึ่งร้อยแต้มประหยัดมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของโยเคเลสตัวนี้ก็น่าแลกมากๆเหมือนกันเพราะอะไรนะครับก็โยเคเลสนะครับจุดเด่นของเขานะครับท่าตวัดชิ่งด้วยส้นนะครับท่าตอกไข่นั่นเองนะครับผมนะก็มันเป็นท่าสี่ดาวแต่ว่าตัวสามดาวบางตัวมันจะชอบให้ติดมานะครับผมนะ นะครับ work rate ก็เป็นสูงปานกลางก็ถือว่าแจ่มมากๆนะครับแล้วก็นี่ครับพลังงานเป็นตัวที่ไม่ต้องมีตัวสำรองก็ได้นะครับผมนะห้าดาวแล้วก็ท่า skill สามดาวนะครับก็สามารถใช้สับขาหลอกได้ใช้ตอกไข่ได้นะครับก็เป็นท่าที่ยอดฮิตแหละนะครับแต่ว่าไม่สามารถใช้ lane change ได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นเพราะว่าส่วนมากปัจจุบันเล่นตอกไข่แล้วก็หลุดเล่นสับขาหลอกแล้วก็หลุดแล้วก็ไปยิงแค่นั้นครับไม่ได้เล่น lane change อะไรเยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับผมนะเออในส่วนของรูเบนดิอาร์ตผมมองว่า แต่ก่อนผมเคยใช้มานะผมรู้สึกว่ามันไม่เข้ามือนะครับแต่ว่าถ้าใครจะแลกเอามาใช้คู่กับซาลิบาผมก็มองว่าก็ก็แลกได้แต่สำหรับผมผมมองว่ายังก่อนดีกว่านะครับนะเพราะว่าตัวที่น่าแลกนะครับในสัปดาห์ B ผมก็มองว่ามีอยู่แค่นี่แหละซาลิบาโรดี้ซอนฮึงมินแล้วก็โยเคเลสนะครับในสัปดาห์นี้ซาก้าผมยังไม่ให้เพราะว่ามันจะมีตัวที่ดีกว่าซาก้าอยู่นั่นก็คือสัปดาห์ต่อไปครับสัปดาห์สี่ครับผม นะครับในส่วนของสัปดาห์สี่นะครับ ก็เพิ่งเข้ามานะครับสดๆร้อนๆเมื่อวันพฤหัส เมื่อวานนะครับซึ่งสัปดาห์ C เนี่ยตัวที่น่าเล่นตัวที่น่าแลกเยอะนะครับตัวที่หนึ่งเลยน่าแลกมากๆนั่นก็คือลาฟินยานี่แหละครับผมถึงบอกว่าไม่ให้แลกในส่วนของซาอาซาก้าไว้นะครับเพราะว่าเรามีลาฟินยาร่างนี้อยู่นะครับก็จุดเด่นของลาฟินยานะครับนั่นก็คือหนึ่งร้อยแต้มนะครับผมนะเท้าไม่ได้แย่เลยถ้าใครเคยได้เล่นกิจของวินเทอร์น่าจะรู้กันอยู่นะว่าลาฟินยาดีขนาดไหนว่าจะเป็นในเมเนเพราะว่าในเมเนเนี่ยมีค่าพลังแฝงอย่าง playmaker มียิงไกลมียิงปั่นโค้งดีมากๆครับในในโหมดของ manager นะครับผมนะเท้าก็ห้าสี่นะครับความเร็วหนึ่งร้อยสิบเจ็ดการยิงหนึ่งร้อยหนึ่งดีมากๆนะครับผมนะ แล้วก็นี่ครับ work rate สูงสูงนะครับเล่นได้ทั้ง อาร์ เอ็ม และ แอล เอ็ม นะครับผมนะเอ้ยเล่นได้ทั้ง อาร์ ดับเบิลยู และอ่า อาร์ เอ็ม แล้วก็ L R แอล ดับเบิลยู ก็เล่นได้ด้วยนะครับผมนะพลังงานสี่ดาวครึ่งเลยทุกคนก็ถือว่าดีมากๆแล้วก็สี่ดาวนะครับสำหรับลาฟินยาเป็นตัวที่น่าแลกที่สุดแล้วในสัปดาห์นี้ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับผมนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมนะครับที่น่าแลกมากนั่นก็คือนี่ครับ เฮอร์นันเดสครับผมสามร้อยแต้ม แอล บี เพราะอะไรนะครับ แอล บี เนี่ยน่าจะรู้กันอยู่ราคาแต่ละตัวแพงมากๆถ้าจะเอาตัวเวอร์ร้อยสี่เนาะก็จะมีเมนดี้กับเดวี่เนาะนะครับแล้วทุกคนคิดดูว่าราคาแรงขนาดไหนนะครับและมีคนถามเปรียบเทียบกันบ่อยมากว่า เตโอร่างนี้กับเตโอผีอันไหนดีกว่ากัน ถ้าสำหรับผม ผมก็มองว่ายังไงก็เตโอนี้ครับ เพราะว่าตัวนี้ใหม่กว่า เอ ไอ ใหม่กว่า อย่างแรกเลยคือ เอ ไอ ใหม่นะครับ ถึง เอ ไอ จะไม่ได้สุด เพราะว่าผมคิดว่าเตโอเนี่ยน่าจะมีตัว ยู ที โอ ที วาย นะครับ ที่จะมาแทนที่อ่าที่จะเข้ามาในส่วนของรางวัลชมเชยนะครับ ผมคิดว่าเตโอน่าจะมาเป็น over มีโอกาสเป็น ร้อยห้า ร้อยหก ที่ว่ามันจะเข้าพร้อมกับเมสซี่กับโดครับ มีโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็มองว่าเตโอเนี่ยตัวนี้น่าแลกเอามาเล่นมากนะครับ เอาไว้ดัน over เอาไว้ แบบ ใช้งานอะ ถือว่าได้ยาวอยู่นะผมนะสำหรับเฮอร์นันเดสนะครับ น่าแลกมากๆนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งสายประหยัดสำหรับกองหลังนะครับ ก็คือบาสโตนี่นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ความเร็ว เก้าสิบสาม นะครับ ไม่แย่เลยนะครับ และใช้เพียงแค่ หนึ่งร้อย แต้มนะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะกับการแบบเอาง่ายๆว่าน่าลงอ่ะนะสำหรับบาสโตนี่นะครับ ในส่วนของเมสซี่ผมมองว่ายังว่ะนะครับ ผมผมผมยังนะ ผมยัง เพราะว่าผมว่าถ้าเมสซี่เนี่ยถ้าจะเอาสุดเลยคือรอของ ยู ที วาย ไปเลยของรางวัลชมเชยไปเลยนะครับ จบๆไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์ C นะครับ ก็จะมีตัวหน้าแรกอยู่ คือมีเฮอร์นันเดสนะครับ มีบัสโตนี่ แล้วก็มีในส่วนของราฟินยาที่สำหรับผมผมให้ว่าหน้าแรกหน้าเอามาเล่นนะครับผม ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ และในส่วนของไอคอนครับทีนี้นะครับ ในส่วนของไอคอนตัวที่หน้าแรกเลยนะครับผมนะสำหรับผมตัวที่หนึ่งนะครับที่ผมให้ผมว่าเดซยี่นะครับ ตัวนี้นี่แหละนะครับทำให้ผมถึงชะล่าใจไอตัวรูเบนดิอาร์ตว่า สองร้อย แต้มไม่น่าแลกเพราะนี่ครับเรามีเดซยี่พี่บัวขาวของเรานั่นเองนะครับ เราสามารถแลกตัวนี้ไปจับคู่เล่นกับซาลิบา เป็นตัวที่ตึงได้เลยนะครับ ตีแค่เม็ดแดงเล่นได้ยาวๆ ชิวๆเลยสำหรับเดซยี่ล่างร้อยห้านะครับ เป็นตัวที่บอกได้เลยว่าเอามาแลกแล้วเอามาเล่นคุ้มแน่นอนนะครับผมนะและอีกตัวหนึ่งครับกลางรับอีกตัวนี้นะครับผมนะมาเกเลเล่นะครับ ตัวนี้ก็น่าแลกเหมือนกันนะครับ เพราะอะไรแต้มใช้น้อยนะครับผมนะ และได้ over ร้อยห้าสำหรับคนที่เอาไว้แลกเอาไว้ดัน over นะครับ ก็ตอบโจทย์มากนะครับสำหรับมาเกเลเล่นะครับผมนะ และตัวต่อมาครับอยู่แล้วครับผมมัลดินี่นะครับทำไมเราถึงบอกว่าแลกแต้มคุ้ม เพราะเรื่องของราคาของเขานะครับผมนะ มันราคาแพงมากๆนะครับ ราคามัน ห้าพัน กว่าล้านนะครับ ตอนนี้นะครับ สี่พัน ห้าพัน กว่าล้านนะครับ ซึ่งแพงสุดๆนะครับ แพงหูฉีกเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อตัวผมแนะนำว่า อ่า เอ้ย ถ้า อ่า ถ้าจะ ถ้าใครมีแต้มอยู่แล้วอ่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อนะครับ ก็เอาอะไรมาแลกได้เลยนะครับ ผมมองว่าประหยัดไปได้เยอะนะครับผมนะสำหรับน้ำมันมัลดินี่ของเรานะครับผมนะ ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งเลยที่น่าแลกที่สุดนะครับณตอนนี้นะครับ แล้วก็เหยียบมาครับผมซัมบอตต้านะครับ ผมมองว่า แอล บี ตัว ร้อยหก เป็นตัว over ที่เยอะที่สุดณปัจจุบันกับ หนึ่งพัน แต้ม ผมมองว่าก็ไม่ได้ดูเปลืองอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าคุณจะแบบถ้าคุณขาดจริงๆ แล้วคุณอยากดัน over จริงๆอ่ะ แต่ถ้าถามว่าถ้า หนึ่งพัน แต้มกับการที่ คุณเก็บดองไว้รอตัว UTOTY ดีกว่าไหมอ่าถ้านั้นผมก็เชียร์ว่าดองไว้รอก่อนเพราะว่า แอล บี มันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่าถ้าตัวที่ได้แลกก็เนี่ยอย่างมาลดินี่อันนี้แลกได้อยู่แล้วเพราะว่าราคาปัจจุบันมีแต่ดันขึ้นดันขึ้นนะครับผมนะแล้วก็มัตติอุสถ้าคนที่ผมมองว่ามัตติอุสหน้าแลกครับเพราะเจ็ดร้อยห้าสิบแต้มนะครับเนี่ยหลักๆคือเรื่องของเจ็ดร้อยห้าสิบแต้มนี่แหละแล้วมันได้ถึง over หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นมันน่าแลกมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมก็ถ้าใครที่เห็นผมเล่นก็ก็น่าจะรู้อยู่นะว่ามันดีขนาดไหนนะผมชมตลอดเลยนะครับมัตติอุสเป็นตัวที่เกะกะคล้ายๆกับกองเต้อะนะครับบอลอยู่ไหนแม่งตัวนี้อยู่นั่นนะครับแซะแบบแซะดีมากนะครับตัวนี้สำหรับมัตเทอุสนะครับแล้วก็ในสัปดาห์ที่สามครับตัวที่น่าแลกไม่พ้นใครอยู่แล้วนี่เลยครับกาเลตเบลและจิจิจารุจิบุฟฟอน ผมจะบอกอย่างนี้ถ้าใครที่มีโอลิเซ่เบลมองข้ามไปได้เลยไม่ได้ต่างอะไรมากขนาดนั้นครับนะไม่ได้ต่างเลยนะครับผมมองว่าเผลอๆโอลิเซ่เวลาเล่นจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าโอลิเซ่สับไวกว่าอีกนะครับผมนะอันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวผมที่ผมได้ลองเล่นกาเลตเบลมาแล้วเนาะนะครับก็ผมรู้สึกว่าถ้าใครมีโอลิเซ่ไม่ควรเอาเบลนะครับแล้วก็บุฟฟอน ผมว่า safe นะครับตัวนี้ safe เลยนะครับผมไปเจอมาโอ้โห อ่าผมจำไม่ได้ว่าคลิปรีวิวจะลงวันไหนนะครับแต่ว่าบุฟฟอนเนี่ย safe safe จริงๆ safe สัสๆเลยแหละนะครับ safe มากนะครับและได้ over หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับและใช้เพียงแค่เจ็ดร้อยห้าสิบแต้มนะครับตัวนี้เนี่ยมันเอาไว้เป็นส่วนประกอบในการดัน over หนึ่งร้อยสิบสองสำหรับสายประหยัดนะครับและตัวต่อมาครับดีเอด็อกบาร์ตัวนี้ผมเจอมาล่าตาข่ายผมดีมากนะครับสำหรับด็อกบาร์นะครับก็ผมมองมองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถามว่าน่าแลกไหมผมมองว่ากลางๆนะครับถ้าคนที่ชื่นชอบจริงๆอยากเล่นจริงๆผมว่าแลกได้แต่ถ้าใจเย็นได้ก็อยากให้รอ UTOTY นะครับเออนะครับแล้วก็เปิดตีอันนี้เอาไว้ดัน over นะครับรู้ๆกันอยู่เฉพาะคนที่จะไว้ดัน over เท่านั้นนะครับอ่านะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเกือบลืมเลยตูรามตัวนี้น่าแลกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเจ็ดร้อยห้าสิบแต้มนะครับได้ในส่วนของเรื่องเอาไว้ดัน over ในงบประหยัดนะครับผมนะก็นี่แหละนะครับคือไอคอน TOTY ที่ผมแนะนำว่าน่าแลกนะครับผมนะก็เอาอีกครั้ง ตูรามหน้าแลกไว้ดันโอไว้ดัน over นะครับบอลดินี่วะ หน้าแรกเอาไว้เล่นยาวๆเจ็บแต่จบตัวนี้นะครับเจ็บแต่จบจริงๆนะครับ บัตทูธ อ่าไว้แลกได้ทั้งเล่นได้ทั้งดัน over ตัวนี้เก่งครับแดนกลางแทน แทนได้หลายๆตัวเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับซัมบอตต้า ถ้ารอได้รออยากให้รอ UTOTY มาก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าคิดว่า UTOTY น่าจะมีตัว over หนึ่งร้อยหกที่เข้ามาแบบ แบบแทรกๆตัวนี้ได้อยู่นะครับผมนะ แล้วก็เยอะมาครับเบลถ้ามีโอลิเซ่ไม่น่าแลกแต่ถ้าไม่มีโอลิเซ่แลกได้เลยนะสำหรับกาเลตเบลบุฟฟอนสำหรับคนที่จะเอาไว้ดัน over ในสายประหยัดนะครับบุฟฟอนตอบโจทย์คุณแน่นอนด็อกบาร์ อันนี้ถ้ารอได้รอ UTY ก็ได้นะครับผมนะเพราะว่าแลกตอนไหนก็ได้เปอร์ตีเหมือนกันครับตอบโจทย์เฉพาะคนที่เอาไว้ดัน over เพียงเท่านั้นนะครับและสุดท้ายครับนักเตะ UTOTY ที่จะเข้าในสัปดาห์หน้าผมคิดว่าจะเป็นใครนะครับถ้าสำหรับผม ทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ว่า ตั้งแต่กิจมาแรกๆเลย เกมได้ทำการเปิด สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นนะครับที่ได้รับผลโหวต ที่ดีที่สุดหรือว่า Best เอ็กซ์ ไอ ของ Team of the Year เนาะก็ประตูเนี่ยจะเป็นมาร์ติเนสนะครับแบ็คขวาจะเป็นคาวาฮาว เซนเตอร์แบ็กสองตัวจะเป็นฟานไดกับซาลิบา แบ็กซ้ายจะเป็นกิมาโด แดนกลางกลางรับจะเป็นโรดี้มีโคพาเมอร์แล้วก็จูดเบลลิงแฮมแดนหน้าจะมีโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็เอ็มบัปเป้แล้วก็วินิซิอุสถ้าสลับผมตัวร้อยเจ็ดที่ผมคิดว่าจะมาจริงๆผมคิดว่าวินิซิอุสครับเพราะอะไรวินิซิอุสคือนักเตะเป็นอันดับสองบัลลงดอร์และผลงานดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมให้ว่าแดนหน้า ผมให้เป็นร้อยเจ็ดของวินิซิอุสนะครับในส่วนของแดนกลางอยู่แล้วครับนักเตะบัลลงดอร์ของปีที่ผ่านมาครับนั่นก็คือโรดี้นะครับยังไงก็ต้องให้เขาโรดี้ร้อยเจ็ดผมคิดว่ามาแน่นอนตัวนี้นะครับผมนะและกองหลังครับตัวสุดท้ายผมคิดว่าฟานไดน่าจะมาเป็น over หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับและซาลิบาผมคิดว่าแค่ หนึ่ง over น่าจะเป็น over หนึ่งร้อยหกนะครับ โคพาเมอร์กับเบอร์ลิงแฮมเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นร้อยหกแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่ากับ เอ็มบัปเป้ผมก็คิดว่าเป็นร้อยหกนะครับส่วนมาร์ติเนส อันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะขึ้นเป็นร้อยห้ากับกิโมโดเป็นร้อยห้าแล้วก็มีแบ็คขวา คาวาฮาวเป็นตัวร้อยหกนะครับแต่อาจจะมีลูกเล่นในการเพิ่ม buff เท้าเปลี่ยน work rate เพิ่ม skill พลังแฝงอันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ในส่วนของตัวแบบบางตัวที่มันเพิ่มแค่หนึ่ง over นะครับแต่ถ้าตัวไหนเพิ่มสอง over ผมคิดว่า ทุกอย่างคงเหมือนเดิมแต่เพิ่มแค่ over แล้วก็ปรับ เอ ไอ นิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับจะเชื่อผมก็ได้ฟังหูไว้หูก็ได้นะครับผมนะแล้วก็ตัวไอคอน TOTY ที่จะเข้าของอ่าของ UTOTY เนี่ยผมคิดว่านะครับ อาร์ ไนน์ น่าจะยังผมคิดว่าตัวที่น่าจะมีโอกาสมียูเซ โยฮันครับ คาร์ลอสอัลเบโตประมาณนี้แหละราวๆนี้ที่ผมคิดว่าน่าจะเข้านะนะครับโยนครับถ้าเข้าก็คิดว่าน่าจะเป็นหรือเอออองลีด้วยนะครับก็มีโอกาสนะครับหลายๆตัว แต่ผมคิดแต่สำหรับผมผมมองว่า อาร์ ไนน์ น่าจะไปเข้าในกิจของอ่าไม่ใช่กิจต่อไปนะกิจต่อไปอีกอะนะครับกิจที่จะปลดล็อกเป็น over ร้อยแปดและร้อยเก้านะครับผมคิดว่า อาร์ ไนน์ น่าจะเข้าตอนนั้นผมคิดว่าเร็วๆนี้ อาร์ ไนน์ น่าจะยังไม่เข้านะครับผมนะก็ประมาณนี้แหละนะครับทุกคนถ้าคลิปนี้นะครับสำหรับนักเตะที่น่าเลือกประจำ สัปดาห์ A B C และไอคอน TOTY นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ก็ลองเอาไป คิด นะครับ หรือว่าคิดวิเคราะห์ดูว่ามีความคิดยังไงกับตัวที่ผมแนะนำนะครับ แต่สำหรับผมผมก็วิจัยตามที่ผมเจอมาตามที่ผมเห็นตามค่าพลังตามแต้มนะครับ ถ้าตัวไหนคุ้มก็ว่าคุ้มตัวไหนว่าไม่คุ้มก็ไม่คุ้มครับนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปช่องรองหรือว่าช่อง laemsing Live ให้ผมด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมมาทำคลิปแบบนี้ให้ดูนะครับผมนะ ถ้าอยากให้ทำคลิปแบบไหนเกี่ยวกับ คอนเทนต์ อธิบายอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลงช่องรองก็บอกไว้ได้เดี๋ยวผมมาทำให้นะครับผมนะ ก็คอมเมนต์ผมอ่านตลอดอยู่แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.